นี้ ต้องขออนุโมทนา กับคณะศรัทธาญาติโยม นำโดยคุณพิชานันท์ศิรธรรมบูรณ์ บริษัทโชคปันทรัพย์จังหวัดชลบุรี และพร้อมกับนั้น โมทนากับคุณโยมสมศักดิ์คุณโยมวีนัทจงประวัติสกุล คุณประกิตคุณอารี ตั้งตระกูลเจริญคุณวรชัย คุณวัชริยาสกุลวรารุ่งเรือง ได้น้อมนำและคณะศรัทธาเราทุกท่าน ได้น้อมนำผ้ากฐินทานและบริวารกฐินมาถวายหน้าวัดม่วงคำแห่งนี้ญาติโยมเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ วัดม่วงคำของเรานั้นได้ทำการก่อสร้าง วิหารพระนอนประจักษ์แก่สายตาญาติโยมเราทั้งหลาย วันนี้เราท่านทั้งหลายถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญ เป็นผู้ที่มาสร้างกุศล เราต่างเดินทางมาจากทุกทั่วสารทิศมาจากกรุงเทพมหานครมาจากจังหวัดชลบุรีและมาจากอีกหลายหลายจังหวัดเรามาพบกันที่วัด ด้วย เราไม่ได้รู้จักกันแต่เรามาพบกันเนื่องจากเรามาสร้างบารมี เรามาสร้างบารมีวันนี้เราทั้งหลายถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญ เป็นผู้ที่มีบุญที่ยิ่งใหญ่มาสร้างบารมีสร้างวิหาร เพื่อประดิษฐานพระนอนที่ทำจากแกะสลักจากต้นมะม่วง วัดม่วงคำก็มีพระนอน ที่แกะสลักจากต้นมะม่วงยาว เจ็ดเมตรห้าสิบ เจ็ดเมตรห้าสิบอันนี้ประดิษฐานอยู่ในโครงวิหารเรียบร้อยแล้วตอนนี้ญาติโยมเราก็เห็นประจักษ์แก่สายตาว่าเรากำลังก่อสร้างก็จะได้ใช้จตุปัจจัยไทยธรรมที่เป็นบริวารของผ้ากฐินทานนี้ใช้ในการ ก่อสร้างเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาสืบไปวันนี้เราท่านทั้งหลายมาร่วมสร้างบารมีอาตมาเองก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่มีส่วนร่วมในวันนี้ทั้งที่ลืมไม่ได้เลยคือคุณโยมประสาทจันมี คุณโยมแกะซึ่งเป็นผู้ที่นำบุญประสาน งานบุญต่างๆทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นได้ก็ต้อง คือคุณประสาทจันมีโยมแกะที่เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีอันนี้มาทุกปีนะครับมาทุกปีปีหน้าก็ภาวนารับเป็นเจ้าภาพอีกนะครับอันนี้ต้องขออนุโมทนาและคณะสัตยาญาติโยมเราทุกคนทุกท่านโดยคุณสมศักดิ์คุณวีนัทจงประวัติสกุลคุณประกิตคุณอารีตั้งตระกูลเจริญคุณวรชัยคุณวัชรีสกุลวรารุ่งเรืองซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ในหลวงพ่อ พุทธพระครูพุทธิธรรมสุนทร รองเจ้าคณะอำเภอลีเจ้าวัดไม่คือ ซึ่งคุณโยมท่านนี้ท่านเป็นศิษยานุศิษย์วันนี้หลวงพ่อได้นำมา นำมาช่วย ลูก ลูกพระลูกพระซึ่งเป็นเลขาของหลวงพ่ออยู่มาสร้างบุญสร้างกุศลวันนี้หลวงพ่อได้นำโยมมาด้วยก็ต้องขออนุโมทนา และขอ
วัดม่วงคำกล่าวย้ำแทนคำของคุณท่านมาเอาก็ดีใจ ท่านไปก็ขอบคุณทำบุญสร้างบุญไว้ ทำให้เขาได้ทำบุญมาด้วยความเปรมปรี มาสร้างกุศลผลบุญร่วมกันมาพี่มารวมยินดีรื่นเริงบันเทิงทุกวัน